สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเซียก็จะมากินน้ำมันปลาค่ะเนี่ยนี่นะคะจะเป็นน้ำมันปลาของกิฟฟีนะคะ่ะบำรุงสมองค่ะจามแม่นเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะทานง,ง่ายมากเลยนะคะเปิดฝ้ามาะะแล้วก็กินได้เลยนี่ค่ะ จะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะสามสองหนึ่งอเสียาก,กินยังไงคะกินวันละกี่เม็ดกินวันละสองเม็ดค่ะอร่อยมากเลยค่ะสหับคนที่แต่เด็กที่นะคะที่แพ้อาหารทะเลกินไม่ได้ค่ะ,นนะ,คะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ